ครับสวัสดีครับ วันนี้ พี่น้องมันทอดไข่ครับ ไข่เป็ดนะครับ <laughs> ทอดตอนฝนตกครับมื้อนี้ อยู่อำเภอพังโคนครับฝนตก เมื่อเช้าเลย ว่ามีง่ายครับมืดตึ๊บเลยครับพี่น้อง ไข่เป็ดมันเหลี่ยมว่านครับจะคือออกไปซื้อของยังไงก็เลย ทอดไข่เป็ดครับ โอ้ yes วันนี้เรามากินไข่เป็ดแต่เช้า อันนี้หัวหน้าผมปรุงแล้วครับ เพิ่นปรุงเพิ่นใส่ซอสใส่อย่างเรียบร้อยแล้ว ผมมีหน้าที่ทอดอย่างเดียว ที่มาเสือว่าเป็นยังไง ไข่เป็ด โอ้หอมนะครับ ส่งหอมแต่ ยังหอมเลยครับยังหอมเลย โอ้ยจริง ให้ยังน้ำมัน ไข่รีขัวนะพี่น้อง แดงดีขนาดเลย โอ้เฮีย โอ้ ปิดไข่ยังนะพี่น้อง <laughs> ไข่เป็ด โอ้หอมเลยนะหอมเลยพี่น้อง หอมนะครับ แต่เหี่ยไปนิดนึงพุ่นอ่ะ เหี่ยไปนิดนึงครับ อ๋อพอเป็นแผ่นแล้วพี่น้อง แตก ซะจะกินได้เยอะ โอ้หอมกระเทียม ไข่เจียว พริกแห้งมาครับ <laughs> ผมอยากมันแตก โอ้ ชิมมึง โอ้แซ่บครับ แซ่บเลยหอมห่วยๆเลยพี่น้อง อย่ามันเฮียอย่ามันไม่ได้กิน <laughs> สีสันมันนะครับพี่น้อง สีสันไข่เจียวผม แซ่บด้วยที่ไปสอนมาทอดไข่ครับ แต่สังเกตนะครับผมบ่ค่อยใส่น้ำมันหลายนะครับ ผมอยากมันนั่น นี่ ใส่น้ำมันกับค่อยพลิกเอา พลิกหน้าพลิกหลังค่อยพลิกเอานะครับ ใส่ไฟบ่แห้งปานใด หัวหน้าเพิ่นว่ามักกินแบบอมน้ำมันนะครับ ผมไม่ได้ทอด ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ไข่เจียว ไข่เจียวไอ้สอนแซ่บด้วยที่มื้อนี้ เช้านี้ที่สกลนคร บักฮุ่งกับหลายครับพี่น้องแถวนี้เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปเบิ่งบักฮุ่ง บ่กล้าพี่แห้งครับ ดูสิเฮีย แซ่บด้วยที่พาพี่น้องมาทอดไข่ครับมื้อนี้ ว่าจะหอมนะครับ หอมมันหอมไอ้ หอมกระเทียมกับซอสที่เพิ่นใส่แล้วเพิ่นผสมเอง ผมมีหน้าที่ทอดให้อย่างเดียว แซ่บด้วยที่ไปสอนพามาทอดไข่เป็ดจ้ามื้อนี้ แดงๆจังหน่อยครับสังเกตเบิ่งว่าสีแดงๆจังหน่อยครับแดงๆ ผมกำแห้งบ่ได้ เนี่ย ใส่อย่างมาแล้ว ครับกระเทียมเห็นไหมครับกระเทียม หอมกระเทียมอ่ะ ยังแซ่บแล้วพี่น้องมือ แซ่บเนื้อที่ไปสอน มาตามหาความแซ่บที่อำเภอ พังโคนจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง แต่รีสอร์ทเพิ่นนี่ก็ดีให้บักฮุ่งบักหยังหลายๆเพิ่นให้ตำกินเองเบิดเลย เดี๋ยวมื้อแลงว่างๆผมจะพามาตำบักฮุ่ง หาปูดองหาบักกอกหามาตำ เฮ็ดแซ่บๆให้พี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง เฮ็ดตำบักหุ่งแซ่บๆ อันนี้ปิ้นบ่ได้ครับอย่ามันเหี่ย มันเลียหน่อยแล้ว <laughs> ทอดไข่เป็ด ตั้งชื่อว่าไหนดีครับเนี่ย ไข่เป็ด ไข่เป็ดแซ่บนัวจ้ะครับ <laughs> ตั้งชื่อช่วยกันนะพี่น้อง ครับ หอมหอม หอมนะครับยังหอมเลย ผมกับเฮียผมอยากมันปิ่น เดี๋ยวพี่น้อง ครับ ไข่เป็ด ทอดไข่เป็ด แซ่บนัวทิพย์ทอดไข่เป็ดครับพี่น้อง ครับ ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ครับ ทอดไข่เป็ด ผู้ใดอยากเฮ็ดกินเด้อครับพี่น้องเด้อ กินข้าวยามมื้อเช้ามีประโยชน์นะครับ ร่างกายเฮาสิมีเหื่อมีแฮงไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้อ้ายสอนก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากไปจับทอดไข่เป็ดนะครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ